สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระขวัญคู่พระบารมีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประสบกนิกรชาวไทย น้ำพระราชฤทัยของทั้งสองพระองค์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ความห่วงใย ความเมตตา ประดุจน้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้ชุ่มชื้น คลายทุกข์เข็ญ สร้างความร่มเย็นไปทั่วราชอาณาจักรเสมอมาอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระคู่บุญบารมี ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามและเรียบง่าย ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหนักแน่น เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ ซึ่งพระราชกรณียกิจด้านการกีฬา ได้สะท้อนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ อันแสดงให้เห็นถึงพระราชประสงค์ในการสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมการกีฬาให้แก่เยาวชนและประชาชน ได้ออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนากีฬาของเยาวชน บุคคลและประเทศชาติ สู่ความเป็นสากล จากความสนพระราชฤทัยในกีฬาหลากหลายประเภท ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นำมาซึ่งการฝึกฝนและฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่น เป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ ในกีฬาประเภทท้าทาย และการใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัว อย่างกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ทรงร่วมการแข่งขันคู่เปิดสนามกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ซึ่งกีฬานี้ได้รับความนิยมในแถบประเทศที่มีความหนาวเย็น และมีน้ำแข็งตามธรรมชาติ ดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยได้สัมผัส และให้นักกีฬามีความชำนาญ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากล ทัดเทียมนานาประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ซึ่งเป็นลานกีฬาน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยในปีที่ผ่านมา ส่วนกีฬาเรือใบเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในพระสติปัญญาและความชำนาญในการบังคับเรือใบ โดยทรงร่วมแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพริกัตตาครั้งที่ สามสิบห้า ณ หาดกะตะจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียในเวลานี้ ไม่เพียงเท่านั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงร่วมแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าว ในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขณะทำการแข่งขันเรือใบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานกำลังพระราชฤทัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันทั้งสองครั้ง ส่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นที่ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในกีฬาเรือใบโดยสมบูรณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตระหนักถึงพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมการพัฒนากีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งยวด ด้วยทั้งสองพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะทรงพัฒนาทักษะความรู้ ร่างกายและประสบการณ์ของนักกีฬาไทยทุกประเภท ให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ภาคภูมิใจ นำมาซึ่งเกียรติภูมิของประเทศ ดังจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ของสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตร หนึ่งในพระราชปณิธานแห่งความสำเร็จในการส่งเสริมด้านการกีฬา และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ ที่เพียบพร้อมไปด้วยทางจักรยานรอบบึงสีไฟ สนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็ก และสนามปั๊มแทร็ก เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ฝึกฝนทักษะทางกีฬา ทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬา sport city ได้ในอนาคต สมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อ สนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข อันมีความหมายว่า สนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้ใจสำราญ เป็นมงคลและสุขสบาย เหนือสิ่งอื่นใด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นต้นแบบและขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีแรงผลักดัน มุ่งสู่เป้าหมายอย่างมุ่งมั่น ด้วยพระราชจริยวัตรอันเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ ได้สถิตตราตรึงในหัวใจของปวงประสบกนิกรชาวไทย ถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬา และทรงสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของกีฬา เป็นสิ่งสำคัญที่จะกล่อมเกลาให้เยาวชนมีจิตใจอดทน กล้าหาญ รู้แพ้รู้ชนะ ปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรง เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพ ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายที่ดี ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเป็นการจุดประกายให้ปวงชนชาวไทยได้หันมาให้ความสนใจในกีฬามากยิ่งขึ้น เป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ระบบการกีฬาของประเทศไทยเติบโตขึ้น งอกงามยิ่งขึ้น ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอย่างสมภาค